สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะพาไปที่ร้านกาแฟเล็กๆนะฮะแต่ความชิลยิ่งใหญ่มากที่ร้านนี้นะฮะเนี่ยมาถึงปุ๊บก็เราก็นึกว่านักโทษหนีคดีมาจากไหนนะครับชื่อร้าน wanlapeckk นะฮะเข้าไปดูข้างในมีอะไรบ้าง เปิดปุ๊บนะฮะเราก็ต้องมาตกใจกับ แมวกวักว่าจะต้องปิดหน้าขนาดนั้นนะฮะก็อาหารของกินก็มีพอประมาณนะฮะแต่ที่สำคัญคือกาแฟของเขาหลากหลายมากทั้งเย็นทั้งร้อนจากเมล็ดกาแฟหลายชนิดมากฮะเท่าที่คุยกับเจ้าของเขานี่ลักษณะของร้านกาแฟเขาเป็นบาร์อย่างนี้นะเฮ้ยนั่นคือใครนะ <laughs> มีโม่งโม่งเต็มร้านเลยนะฮะนี่มีน้องคนนี้แล้วก็พี่เขานี่ชื่อก็คือพี่เป๊กนะฮะเป๊กพี่ <laughs> อ่าอาการของเขาก็จะดีดดีดอย่างนี้ตลอดเวลานะฮะเราก็เข้าไปปุ๊บสั่งเย็นมาก่อนเลยนะฮะสำหรับภรรยาของเราส่วนเรานั่นนะก็คือเราชอบกาแฟดริปนะฮะต้องดริปต้องกาแฟเพียวอย่างเดียวนี่กดไปกดมาของเราดีดอีกแล้วนะฮะยังไม่ทันได้อะไรก็จะสุดท้ายผมก็ดีดไปตามเขาตามนั่นแหละนะฮะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่มันชิลมากนะฮะเป็นแนว all black นะฮะ ชื่อ wanlapeckk นะครับลองพวกเรา search ดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะพี่เขากันเองมากแล้วก็ร้านก็นั่งชิลมากมายนะครับ wanlapeckk พี่แคสพาไป และก็พบกันอีกทีหนึ่งรอบหน้านะฮะบาย